สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้องญาญ่าบางเดย์แล้วนะทุกคนวันนี้เราก็จะมาดูนะ อันนี้เราใช้ยาอะไรไม่รู้ทำให้ตัวคนเล็กแบบนี้ อย่างกับลูกเราอะเออที่เราทำ เออน่ารักดีอะ ถ้าลูกเราดื่มนมเราจะดื่มได้หรือเปล่าทุกคนมาลองกัน มาลองกันเลยนะ ขวดนมแล้วไม่รู้จักขวดนมเป็นยังไงไม่รู้ ขวดนมอยู่ ขวดนมขวดนมของเด็กอยู่อยู่ตรงไหนอะ เออกิน กินน้ำโอ๊ยอะไรนะ ท่าเต้นอะไรของเรา จากป้าท่าเต้นแบบนี้ อืมถือน้ำ ถือน้ำมาด้วย เออเลยชอบประตูแบบเนี้ย เออเดินดูท่าเดิน เออเลยชอบชอบยังไงไม่รู้รู้สึกว่าอยากได้ชุดนักเรียนสีแบบเนี้ย แม่ไม่อาบน้ำที อืม ละครสั้นเอฟเอเรียนละครของเรานะทุกคนไปดูต่อนะ
นี่คือ
คือแบบเรารู้สึกแบบอยากได้ชุดนักเรียนแบบนี้ เฮ้ยไปดูลูกหน่อยไปดูลูกหน่อย ไม่ฟุกอันนี้สามารถเปิดได้เลย ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยจ้า เรารู้สึกเหมือนมีผู้หญิงห้อยอยู่บนหัว คุณแม่นอนแล้วนะทุกคน แม่เราจะไม่ให้นอน คุณลูกทำไมไม่นอนล่ะคะ คุณแม่บอกกี่ครั้งนะให้นอน เผลอไม่ได้จริงๆเลย ก็ หมดแล้วนะทุกคนที่เราจะให้ดูแบบว่าน้ำยาเนี่ยมันทำให้คนกลายเป็นตัวเล็กๆๆนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ไปลองดู ก็ต้องไปที่ร้านยานี้ ไม่รู้ละอันนี้น่าจะเราน่าจะซื้อหมดแล้วล่ะนะ เราสงสัยจะซื้อ หมดแล้ว อ๋อน้ำยาอ๋อน้ำยานี้เองที่ทำให้คนเต้นนะ เออเราเมื่อกี้เราก็ไม่นึกตัวฮ่า เมื่อกี้ที่เราเออที่จริงแล้วอ่ะเมื่อกี้เราไม่ได้อยากหาน้ำยาเล็กหรอก ที่จริงแล้วอ่ะ ที่น้องญาญ่าจะหาน้ำยาที่ให้ทุกที่ให้คนเต้นนะคะแต่นี้ไปน้ำยาคนตัวเล็กซะงั้น เมื่อตะกี้นักเรียนก็ตัวเล็กนะทุกคนเดี๋ยวไม่กี่ชั่วโมงเขาก็จะทำให้ ตัวใหญ่กลับมาเป็นเหมือนตัวเดิมนะ ทำให้ตัวใหญ่เหมือนเดิม ทุกคนแบบ รู้แล้ว รู้แล้ว ทุกคนเมื่อกี้เราหยุดไปนะจ๊ะ เมื่อกี้แม่เราพูดเราต้องขอโทษด้วยเสียงสิ่งที่ ไม่น่าดูเฮ้ยลูกเราไปอยู่ตรงนั้นได้ ได้ไงทุกคนน้อย อุ้ยเรามาเป็นลูกเด็ก ลูกแทน ทำยังไงคุยกับลูกไม่ได้แหละ ลงไปนอนในเปลแล้วทุกคนทำไมเราแบบ อุ้ยเราคงคุยกับลูกไม่ได้เหมือนเดิมเลยแหละทุกคนเมื่อวานเราอะโยนเด็กมัด เราไม่ใช่ตัวเดิมนะตัวใหม่จ้ะโยนเด็กจะนอนแต่ว่า โอ้ยให้มันไปอยู่ข้างล่างอะบ๊ายบาย หมดแล้วนะจ๊ะอุ้ยทำไงเนี่ยอยากได้ชุดแบบนี้บ้างอะ ดูแล้วแบบ ไม่รู้สึกยังไงไม่รู้รู้สึกแบบอยากได้ชุดอะมันสวยอีกอะ มันแบบน่าจะมีเสน่ห์อยู่ แบบหรูมากอะบ๊ายบายจุ๊บ